ขับรถลงใต้ไปหาพ่อกับแม่วันปีใหม่ บันทึกของนุ้ยทริปนี้ก็ออกเดินทางกันจากจังหวัดนครปฐม ถึงว่าอีแวะเที่ยวกันเรื่อยๆ ระหว่างทาง มาแลกันค่ะว่าอีได้แวะที่ไหนกันมั่ง ที่แรกเลย
ก็มาแวะไหว้พระปฐมเจดีย์กันก่อนค่ะ และการเดินทางวันนี้เราก็จะไปกันโดยรถสามล้อคันนี้ ไปลงใต้ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ และก็ขอให้ตัวเองเดินทางปลอดภัยกัน
จากนครปฐมมุ่งหน้าสู่ราชบุรี ผ่านทุกทีก็ต้องแวะกินไอติมหนองโพกันก่อน แล้วยังอยู่กันที่ราชบุรีก็เข้าไปเที่ยวอุทยานหินเขางูนิดนึง แล้วก็ออกเดินทางกันต่อยาวๆ มากันที่เพชรบุรีค่ะ ขี่รถแล่นเข้ามาเที่ยวโซนในเมืองว่ามาหาอะไรกิน เวียนเวียนสรุปแล้วได้ไปกินข้าวที่ปั๊ม แล้วมาเพชรบุรีไม่แวะไม่ได้ก็คือขนมหม้อแกงค่ะ และในส่วนของประจวบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยละ ประจวบยาวๆ ไปเจ็ดตื่นก็มาโผล่กันที่ชุมพรค่ะ
อยู่ที่ท่านาคาเฟ่นะคะ วันนี้พาพี่จ๋ามาหาอะไรกินกัน
ไป
มาหาน้องโมเมมาแล้วลาว แล้วก็พี่แดนรางาน มากินข้าวเย็นกันที่นี่ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอสวีนะ กะถ่ายให้แลบรรยากาศรอบๆ สักฮิตค่ะ เผื่อใครมาเที่ยวปีใหม่ อุ้ย ตากล้องหล่อจุง บรรยากาศร้านเขาก็ตกแต่งแบบสไตล์วินเทจอยู่นะ มีสะสมของเก่า นุ้ยก็มานั่งอัดเพลงถ่ายงานอยู่สองสามเพลง ว่างี้ได้ลบ เสร็จแล้วพี่แดนรางานก็พาไปพักที่แดนโดมโฮมสเตย์ค่ะ คืนนี้นอนชุมพรหนึ่งคืน ตื่นขึ้นมาหัวเช้าก็มากินข้าวต้ม แล้วก็นั่งรับบรรยากาศพักเติบกะดับผ้าหลบเดิน ขับเรือมาทุ่งสงเลย ก็แล้วก็ต้มวัวกันอยู่ อยู่บ้านซดต้มวัวบายใจพอวันเย็นๆ ดับอีแต่งตัวสวยไปคาเฟ่ก็แล้วเด้ เล็งลงคาเฟ่ไว้ที่พัทลุง ไปหาหนมหากาแฟกินแล้วก็หลบเดิน ที่นี่น่าถ่ายรูปมากนะเผื่อใครมา